เรื่องสวยนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับมาจากไหนครับเนี่ย
สวัสดีค่ะ มาจากหาดใหญ่
สวัสดีครับมาจากหาดใหญ่ชื่ออะไรครับผมเนี่ย
ชื่อจารวีค่ะ
จันทวี
จารวี
จารวีครับผมคุณชื่ออะไรนะครับผมเนี่ย
ชื่อกรสะศรีค่ะ
กรศักดิ์ศรีนะครับเป็น FC ของ
ผู้จัดการหนึ่ง
ช้างพาย ชายทองคำที่สารคามผู้จัดการหนึ่ง้
ใช่แล
โอ้โห
ว
เป็น
มาครั้งที่สองแล้วค่ะที่นี่
FC ที่นี่มาครั้งที่สองแล้ว
ใช่
อ๋อบอกเลยว่าเป็น FC ผู้จัดการหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ผู้จัดการหนึ่งบอกเลยนะผมจะแย่งผู้จัดการหนึ่งมาเป็น FC ทาง จากสารคามมาอยู่ที่แก่งคอยแล้วนะเราเริ่มแย่ง FC กันแล้วนะเดี๋ยวนี้
ใช่ค่ะ เพราะว่า มหาสารคามมันไกล
ไกลเกินใช่ไหมนี่ใกล้กว่านะมาหาเราบ้างหาเราบ้าง
ค่ะ
วันนี้จะมาคิดว่าจะมาจับตัวพ่อพายไหมพ่อเอกไหม
หวังว่า
หวังว่า
หวังว่าถ้าได้
ถ้าได้ดีมากเลยใช่ไหม
ดีมากเลยค่ะ
รอแป๊บหนึ่งนะ
ค่ะ
เดี๋ยวส่งซิกไปก่อน
ได้
จะได้ไหมเดี๋ยวส่งสัญญาณไปหา น้องต้าโอ้มาเยอะเริ่มเยอะเลยนะเริ่มเยอะนี่ก็หาดใหญ่
หาดใหญ่
โอ้หน้าตามันลูกครึ่งเลยอ่ะ นะ
ครึ่งอะไร
ครึ่งแบบคนจีนน่ะมีเชื้อสายจีนไหม
ฮะใช่ครับ
โอ้นะรอมารอมาก เหมือนกับคุณวีก็มีเขาก็มีเหมือนกันเขาก็จะไหว้ ตรุษจีนเหมือนกันตอนแรกว่าจะจัดงานวันที่9เปลี่ยนแล้วเขาบอกผมจะไหว้ พระเจ้าอยู่ก็บอกอ๋อครับครับได้เลย เดี๋ยวรอก่อนนะเดี๋ยว
ได้ค่ะ
ได้คุยกับน้องตาให้ เป็นไง รออาบน้ำเป็นไงทีนี้เห็นแบบเห็นอาบน้ำเป็นไงเห็นพ่อเอกอาบน้ำ
เย็นสบายเลยค่ะ
ชมพูเลยเนาะ ชมพูเลย
สดชื่นเลย
ครับ เดี๋ยวได้จัดตัวพ่อเอกรอสักแป๊บหนึ่ง นะ เดี๋ยวคุณธนบดีจะพา เข้าสู่พิธีนะครับ
เลยนะครับคนน่าจะมาเห็นกันหลายหมื่นคนทั่วประเทศนะครับ23 24 25 กุมภาพันธ์ศุกร์เสาร์อาทิตย์3วันจัดงานใหญ่ให้กับท่านเลยครับก็จะมีบางส่วนก็จะมีนอนกลางเต็นท์แล้วก็เดี๋ยวจะเราติดต่อเรื่องที่พักสถานที่ต่างๆไว้ให้พร้อมคนน่าจะหลายหมื่นคน ครับว่าถ้าเกิดแค่2 คนว่าจะจัดแค่1วัน1คืนไม่พอประชุมกันก็บอก2วัน1คืนก็ไม่พอ เพราะประชาชนมาค่อนข้างเยอะอย่างเงี้ยเรามายืนต่อแถวกันแค่เจิมศีรษะเนี่ยวันหนึ่งก็เต็มที่ก็ไม่เกิน 3-4 พันคนไม่เกินไปกว่านั้น
คุณธนบดีครับขออีกรอบหนึ่งเรื่องงาน
ครับ
เน้นอีกนิดอีกเอาเอง
เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวจะขึ้นรายละเอียดทั้งหมดเลยแต่เป็นงานใหญ่นะครับงานสมโภชโรงเรือนท่านแล้วก็เป็นบุญใหญ่เพื่อแสดงถึงพลังทุกอย่างผมจะเตรียมพื้นที่ให้พร้อมเลยนะครับภายในเวลา2 เดือนเนี่ยเตรียมสถานที่เตรียมทุกสิ่งอย่างจัดให้สมเกียรติกับท่านให้ยิ่งใหญ่เลยให้ท่านทุกอย่างเลย นะครับ
ได้กำหนดวันยังครับผม
กำหนดแล้ว23 24 25 กุมภาพันธ์
ที่ไปอยู่ที่
ครับ23 24 25ก็มีเวลาเตรียมตัวใครจะจองเครื่องบินจะอะไรต่างๆส่วนเรื่องที่พักเดี๋ยวเราจะจัดเรื่องที่อยู่ที่พักของแต่ละราคามาให้ก็จะประสานงานขอราคาพิเศษในพื้นที่จังหวัดสระบุรีให้ทั้งหมดเลยหรือจังหวัดใกล้เคียงอย่างนครนายกอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวก็จะประสานงานให้เพราะเชื่อว่าที่พักก็คงไม่พอ ติดไปถึงนครนายกแน่นอนหรือไม่ก็กินไปถึงวังน้อยสระบุรี อยุธยาแน่นอนเพราะว่าที่พักในสระบุรีก็ไม่ได้มีเยอะก็โรงแรมก็ไม่ได้ใหญ่แล้วก็ไม่เพียงได้เพียงพอแน่นอนขนาดล่าสุดวันผ้าป่านี่ก็โรงแรมก็เต็มหมด เต็มหมดเลยในพื้นที่คือละกี่พันกินไปถึงชะอมอ่ะ ไม่พอเต็มหมดเลย นะครับ ก็เดี๋ยวจะ จัดกำลังดำเนินการนะครับก็เดี๋ยวจะประชุมงานกันก่อนนะครับก็เป็นงานของทุกคนก็จะมี FC ผู้ที่ใจบุญหลายท่านก็มาประชุมร่วมกันรวมกันเป็นการจัดงานร่วมกันหลายภาคส่วนนะครับ ไหนพ่อ ไหนมา พ่อ
มองกล้องจ้า
ตัวใหญ่ไหมครับ
มองกล้องจ้า
จริงตัวใหญ่มาก เราเห็นในรูปเราเห็นอย่างนี้เหมือนท่านตัวไม่ใหญ่นะแต่เวลาเข้าหนักความตัวใหญ่
จริงเหรอ ขอบคุณนะครับพี่
เดี๋ยวให้ท่านก่อน เอามาเร็ว เทวดา
มีง้างด้วยเอาง้างง้างง้าง ง้างคัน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 ขาคัน เกาเกา
เดี๋ยวฝากขาย ที่นั่นนะ ให้ติดช้างทั้งตัวนะเอาแค่ขาไม่เอานะ
อืม
หนึ่งสอง ช้างทั้งตัวโอเคมุมไม่สวยหนึ่ง
สวยมากเลยพระเอกคนนี้
หนึ่งสอง อ่ะได้ครับ
นี่ครับ เร็วสิเดินไปแม่ ถ้าได้มาใหม่พวกพายยังไม่เจอมาเก็บเม็ดมาเลย ได้ สาธุ ได้ แบมเอาขันมาไปเอาขันมาใส่เงิน บอกแล้วขันนี้ดูดเงิน แต่ท่านจะคืนนี้อีกเป็นร้อยเป็นพันเท่า
ขออนุญาตนะครับ
ครับผม โอ้อากาศ เย็น เป็นไงบ้างครับพออาบน้ำแล้ว
รอสุด
เหมือนง้อถอดรูปไหมครับ อย่างมูลที่เก็บไว้ที่ไม่ได้เอาไปเก็บเนี่ยก็คือเวลาพี่น้องประชาชนมาเขาจะขอกลับบ้านเราก็จะเก็บไว้นี้ส่วนหนึ่ง
ได้ไปหลายอย่างแล้วค่ะได้ไปเยอะ
ๆดีครับ
เชื่อนะครับว่าเดี๋ยววันงานที่23
คนไหนอยากได้ภาพรูปตัวเองนะครับวันนี้
ของอะไร
add ไลน์ของ Channel มาได้เลยนะครับผม
ถ้าจับจองได้ก็จับจอง
เดี๋ยวส่งให้ทุกคนเลย
อะไรที่ผมแจกรับได้ก็เอาไปเลย
ถ่ายภาพนิ่งเราก็ได้ถ่ายไว้นะครับแล้วเก็บไว้
เอาแบบหา
ถ้าเกิน
กับที่ของท่านเลย
3 วันเราก็จะลบทิ้งเพราะว่ามันจะเต็ม
เรามาเก็บตรงนี้จริงๆนะ มาเลย
วันนี้คุ้มค่ามากบอกให้รอเลยเนาะ
23 25มาอีกไหมครับวันงานใหญ่
ถ้ามีโอกาสถ้ามีโอกาส
มา
ถ้ามีโอกาสถ้าไม่ติดการงานก็เชิญครับ
ขอวันสุดท้ายอะ
ได้เลย23
<laughs>
24 25 3วัน
ทุกคนที่เดินทางมา